หลังจะเล็กหลังจะใหญ่แต่ก็อบอุ่นค่ะเนาะ ออกไปทุ่งนาเนาะ ได้ยินเสียงนกเนาะค่ะนะ ฟ้ากะลายงามๆเนาะพี่น้องเนาะ เนาะ เบิ่งท้องฟ้าเบิ่งแสงพระอาทิตย์ก็ใกล้จะเบิดแล้วค่ะเนาะ อยู่ในหมู่บ้านก็จะประมาณนี้แหละค่ะแสงเนาะ ค่ะกับบ่คือเฮาเนาะเบิ่งท้องฟ้าเบิ่งแสงพระอาทิตย์ก็ใกล้จะเบิดแล้วค่ะเนาะ อยู่ในหมู่บ้านก็จะประมาณนี้แหละค่ะแสงเนาะ ค่ะกับบ่คือเฮาเอามางามแต่เนาะแต่อย่าพา มาเนาะ ฟ้าลายงามได้พี่น้อง <laughs> ลายสวยๆค่ะ นะคะคนก็เริ่มเข้าบ้านเนาะคิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่คิดฮอดลูกนะคะค่ำมาเนาะคิดฮอดเฮียนเนาะคนก็เริ่มเข้าบ้านค่ะเห็นคนแล้วนะ <laughs> กลับมาคุยกันค่ะ กะเข้าห้างคนก็เริ่มเข้าห้างค่ะทักทายยามแลงค่ะเนาะบรรยากาศโพเพละค่ะพี่น้องประภาพนิ่งจักหน่อย <laughs> ทักทายยืนยันตัวตนค่ะนี่อยู่หน้าบ้านยายไลเนาะ ค่ะ เสียงแต่ในซอยบ้านยายไลนี่รถวิ่งไปหลายแล้วเนาะยังไม่เห็นรถวิ่งเข้ามาค่ะ แต่ค่ำมานี่รวมๆก็คือ ต้องเข้าบ้าน <laughs> เนาะเบิ่งท้องฟ้าเบิ่งแสงพระอาทิตย์ก็ใกล้จะเบิดแล้วค่ะเนาะ อยู่ในหมู่บ้านก็จะประมาณนี้แหละค่ะแสงเนาะ ค่ะกับบ่คือเฮาออกไปทุ่งนาเนาะ ได้ยินเสียงนกเนาะค่ะนะ ฟ้ากะลายงามๆเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เนาะเข้ามาหาบ้านเฮาค่ะ มาถึงแม้ว่าบ้านเฮาจะหลังหน่อยแต่ก็อบอุ่นเนาะค่ะเนาะเห็นบ่ บ้านเฮา เป็นของเฮาหลังจะเล็กหลังจะใหญ่แต่ก็อบอุ่นค่ะเนาะ ฟ้าตรงนี้มีอันนี้เนาะ ลายเพิ่นงามค่ะ ลายท้องฟ้าจังไหนคือ นะคะคนก็เริ่มเข้าบ้านเนาะคิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่คิดฮอดลูกนะคะค่ำมาเนาะคิดฮอดเฮียนเนาะมา เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งค่ะ เนาะแล้วก็หนาวแล้วค่ะ <laughs> บรรยากาศตอนนี้ก็หนาวแล้วค่ะบรรยากาศยามแลงออกไปทุ่งนาเนาะ ได้ยินเสียงนกเนาะค่ะนะ ฟ้ากะลายงามๆเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แต่ในซอยบ้านยายไลนี่รถวิ่งไปหลายแล้วเนาะยังไม่เห็นรถวิ่งเข้ามาค่ะ แต่ค่ำมานี่รวมๆก็คือ ต้องเข้าบ้าน <laughs> นะคะคนก็เริ่มเข้าบ้านเนาะคิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่คิดฮอดลูกล่ะค่ะค่ำมาเนาะคิดฮอดเฮียนเนาะ เก็บบรรยากาศยามแลงค่ะอากาศโพเพแล้วนะคะนะเพราะว่าหนาวแล้วค่ะ ยังบ่เห็นไผก่อไฟประภาพนิ่งจักหน่อย <laughs> ทักทายยืนยันตัวตนค่ะนี่อยู่หน้าบ้านยายไลเนาะ ค่ะ เสียง แต่ในซอยบ้านยายไลนี่รถวิ่งไปหลายแล้วเนาะยังบ่เห็นรถวิ่งเข้ามาค่ะ แต่ค่ำมานี่รวมๆก็คือ ต้องเข้าบ้าน <laughs> ฟ้าตรงนี้มีอันนี้เนาะ ลายเพิ่นงามค่ะ ลายท้องฟ้าจังไหนคือ นะคะคนก็เริ่มเข้าบ้านเนาะคิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่คิดฮอดลูกล่ะค่ะค่ำมาเนาะคิดฮอดเฮียนเนาะบ้านยายไลจะเอิ้นคิดฮอดเฮียนค่ะคำว่าคิดฮอดเฮียนน่ะคือคิดฮอดบ้านนะคะเนาะ เข้าบ้านแล้วค่ะค่ำมาเสียงรถเสียงหยังก็เริ่มมาแล้วเนาะคนก็เริ่มเข้าบ้านค่ะเห็นคนแล้วนะ <laughs> กลับมาคุยกันค่ะ กะเข้าห้างคนก็เริ่มเข้า เนาะเข้ามาหาบ้านเฮาค่ะ มาถึงแม้ว่าบ้านเฮาจะหลังหน่อยแต่ก็อบอุ่นเนาะค่ะเนาะเห็นบ่ บ้านเฮา เป็นของเฮา นะคะคนก็เริ่มเข้าบ้านเนาะคิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่คิดฮอดลูกล่ะค่ะค่ำมาเนาะคิดฮอดเฮียนเนาะ เก็บบรรยากาศยามแลงค่ะอากาศโพเพแล้วนะคะนะเพราะว่าหนาวแล้วค่ะ ยังบ่เห็นไผก่อไฟค่ะทักทายยามแลงค่ะเนาะบรรยากาศโพเพล่ะค่ะพี่น้องค่ะ อากาศโพเพ <laughs> ยายไลก็บอกโอ้ยได้ยินเสียงนกฮ้องคิดฮอด อีหยังบรรยากาศฟ้าตรงนี้มีอันนี้เนาะ ลายเพิ่นงามค่ะ ลายท้องฟ้าจังไหนคือ นะคะคนก็เริ่มเข้าบ้านเนาะคิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่คิดฮอดลูกล่ะค่ะค่ำมาเนาะคิดฮอดเฮียนเนาะแต่ในซอยบ้านยายไลนี่รถวิ่งไปหลายแล้วเนาะยังบ่เห็นรถวิ่งเข้ามาค่ะ แต่ค่ำมานี่รวมๆก็คือ ต้องเข้าบ้าน <laughs> นะคะคนก็เริ่มเข้าบ้านเนาะคิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่คิดฮอดลูกล่ะค่ะค่ำมาเนาะคิดฮอดเฮียนเนาะนี่สิเนาะ <laughs> บรรยากาศยังบ่ก่อไฟค่ะเดี๋ยวลงไปค่ะ เนาะ ค่ำมานกกาเข้าห้าง เนาะ เบิ่งท้องฟ้า เบิ่งแสงพระอาทิตย์ก็ใกล้จะเบิดแล้วค่ะเนาะ อยู่ในหมู่บ้านก็จะประมาณนี้แหละค่ะ แสงเนาะ ค่ะ ก็บ่คือเฮาเก็บบรรยากาศยามแลงค่ะ อากาศโพเพแล้วนะคะนะ เพราะว่าหนาวแล้วค่ะ ยังบ่เห็นไผก่อไฟ ฟ้าตรงนี้มีอันนี้เนาะ ลายเพิ่นงามค่ะ ลายท้องฟ้าจั่งใดคืออากาศหนาวๆเนาะค่ะ มื้อนี้อากาศหนาวค่ะ อากาศหนาวเย็นเนาะ ขอภาพนิ่งเลยเนาะ เก็บบรรยากาศยามแลงค่ะ อากาศโพเพแล้วนะคะนะ เพราะว่าหนาวแล้วค่ะ ยังบ่เห็นไผก่อไฟ เก็บบรรยากาศยามแลงค่ะ อากาศโพเพแล้วนะคะนะ เพราะว่าหนาวแล้วค่ะ ยังบ่เห็นไผก่อไฟค่ะ ทักทายยามแลงค่ะเนาะ บรรยากาศโพเพละค่ะพี่น้องค่ะ ทักทายยามแลงค่ะเนาะ บรรยากาศโพเพละค่ะพี่น้องค่ะ ทักทายยามแลงค่ะเนาะ บรรยากาศโพเพละค่ะพี่น้อง เอ้า หลังจะเล็กหลังจะใหญ่ แต่ก็อบอุ่นค่ะ เนาะ เก็บบรรยากาศยามแลงค่ะ อากาศโพเพแล้วนะคะนะ เพราะว่าหนาวแล้วค่ะ ยังบ่เห็นไผก่อไฟ เก็บบรรยากาศยามแลงค่ะ อากาศโพเพแล้วนะคะนะ เพราะว่าหนาวแล้วค่ะ ยังบ่เห็นไผก่อไฟ แต่ในซอยบ้านยายไลนี่รถวิ่งไปหลายแล้วเนาะ ยังบ่เห็นรถวิ่งเข้ามาค่ะ แต่ค่ำมานี่รวมๆก็คือต้องเข้าบ้าน <laughs> เนาะ เข้ามาหาบ้านเฮาค่ะ มาถึงแม้ว่าบ้านเฮาจะหลังน้อย แต่ก็อบอุ่นเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ บ้านเฮาเป็นของเฮาค่ะ อากาศโพเพ <laughs> ยายไลก็บอก โอ้ย ได้ยินเสียงนกฮ้อง คิดฮอดอีหยังบรรยากาศนะคะ คนก็เริ่มเข้าบ้านเนาะ คิดฮอดพ่อ คิดฮอดแม่ คิดฮอดลูกนะคะ ค่ำมาเนาะ คิดฮอดเฮือนเนาะ คนก็เริ่มเข้าบ้านค่ะ เห็นคนแล้วเนาะ <laughs> กลับมาคุยกันค่ะ กะเข้าห้างคนก็เริ่มเข้าค่ะ อากาศโพเพ <laughs> ยายไลก็บอก โอ้ย ได้ยินเสียงนกฮ้อง คิดฮอดอีหยังบรรยากาศค่ะ ทักทายยามแลงค่ะเนาะ บรรยากาศโพเพละค่ะพี่น้อง เอ้า หลังจะเล็กหลังจะใหญ่ แต่ก็อบอุ่นค่ะ เนาะ เนาะ เข้ามาหาบ้านเฮาค่ะ มาถึงแม้ว่าบ้านเฮาจะหลังน้อย แต่ก็อบอุ่นเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ บ้านเฮาเป็นของเฮา เก็บบรรยากาศยามแลงค่ะ อากาศโพเพแล้วนะคะนะ เพราะว่าหนาวแล้วค่ะ ยังบ่เห็นไผก่อไฟ นะคะ อากาศโพเพ <laughs> ยายไลก็บอกโอ้ย ได้ยินเสียงนกฮ้อง คิดฮอด อีหยังบรรยากาศนกเสียงหยังเสียงธรรมชาติค่ะ เบิ่งท้องฟ้า เลี้ยวขึ้นเทิงท้องฟ้าก็เห็นน้องนกนะคะ เห็นหมู่นกหมู่กาบินเข้าฮังแล้ว ฟ้าตรงนี้มีอันนี้เนาะ ลายเพิ่นงามค่ะ ลายท้องฟ้าจั่งใดคืออากาศหนาวๆเนาะค่ะ มื้อนี้อากาศหนาวค่ะ อากาศหนาวเย็นเนาะ ขอภาพนิ่งเลยเนาะ เนาะ เบิ่งท้องฟ้า เบิ่งแสงพระอาทิตย์ก็ใกล้จะเบิดแล้วค่ะเนาะ อยู่ในหมู่บ้านก็จะประมาณนี้แหละค่ะ แสงเนาะ ค่ะ ก็บ่คือเฮา นะคะ คนก็เริ่มเข้าบ้านเนาะ คิดฮอดพ่อ คิดฮอดแม่ คิดฮอดลูกล่ะค่ะ ค่ำมาเนาะ คิดฮอดเฮือนเนาะ เก็บบรรยากาศยามแลงค่ะ อากาศโพเพแล้วนะคะนะ เพราะว่าหนาวแล้วค่ะ ยังบ่เห็นไผก่อไฟ เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งค่ะ เนาะ แล้วก็หนาวแล้วค่ะ <laughs> บรรยากาศตอนนี้ก็หนาวแล้วค่ะ บรรยากาศยามแลง ฟ้าตรงนี้มี